มาในส่วนของมาตรการของร้านอาหารในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ ร้านอาหารหาดใหญ่ค่ะ งดการนั่งทานในร้านนะคะ วันเกิดคลัสเตอร์ใหม่ หลังยอดผู้ติดเชื้อรายวันจังหวัดสงขลาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอนระบาด บวกกับประชาชนระมัดระวังและป้องกันโรคน้อยลง ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้ร้านอาหารบริเวณหน้าสโมสรค่ายเสนาณรงค์ได้มีการปรับเปลี่ยนการให้บริการจากเดิมนะคะ นั่งทานในร้านได้เป็นระบบเทคเอาเวย์ซื้อกลับบ้านเท่านั้นค่ะ ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านเป็ดย่างหมูกรอบ หรือคนในพื้นที่เรียกกันว่าเป็ดย่างหน้าค่ายนะคะ พบว่าทางร้านนั้นมีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ใช้แผงกั้นพลาสติกคลุมรอบๆหน้าร้าน เพื่อป้องกันเชื้อโรค มีป้ายเตือนให้สวมหน้ากากอนามัย กดเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่าง ขนาดเข้าใช้บริการไว้อย่างชัดเจนค่ะ
ด้านนางสมจิตแท่นแก้วครับเจ้าของร้านเป็ดย่างหมูกรอบเปิดเผยว่าตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ได้ทำหน้าที่ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดยิ่งในช่วงนี้ที่มีสายพันธุ์โอมิครอนระบาดซึ่งติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็แพร่ได้อย่างรวดเร็วจึงงดให้บริการแบบนั่งทานในร้านไปก่อนขายแบบซื้อกลับเท่านั้นในส่วนของพนักงานร้านเองต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาถึงแม้ยอดขายจะลดลงกว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ก็ยังพออยู่ได้เพื่อให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทั้งตนเองครอบครัวรวมถึงลูกค้าที่มาใช้บริการด้วย นี่มีฉากกั้นชัดเจนนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามมาตรการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็เน้นการซื้อกลับไปรับประทานที่บ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะ
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อนั่นเอง
ค่ะ
บ้านอย่างเดียวค่ะ ก็ อย่างเช่นว่าซื้อกลับเนี่ยเราจะมีแอลกอฮอล์ให้เขาล้างมือ ทั้งตัวเองเวลารับเงินทอนมาก็ใช้แอลกอฮอล์พ่น แผงกั้นนี่ทำมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยแหละค่ะ ปีแรกนั้นยังมีเปิดให้นั่ง แล้วพอเริ่มเข้าระบาดรอบสองนั่นก็คือปิดเลย ลูกค้าประจำค่ะ ขาจรก็มีบ้าง ถ้าถามว่าอยู่ได้ไหม ก็อาการหนักนะ หนักมากเลย เพราะมันหายไปกว่าครึ่งอ่ะ แต่ ก็ต้องพยายามอยู่ให้ได้ ปรับตัวใช้คำง่ายๆว่าคือต้องปรับตัวให้ได้ แบบนั้นนะคะ เข้าใจเลยว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเราเนี่ย การที่ว่ายอดขายหายไปมากกว่าห้าสิบเนี่ย มันอยู่ยากนะ